สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama ซารุค่ะ วันนี้นะคะจะไปยืดผมนะคะในร้านทำผมนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ยืดผมในญี่ปุ่นนะคะ ส่วนมากก็จะทำได้แค่ตัดนะคะแล้วก็ทำสีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายืดผมในญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะ วันนี้โหลดแอปนะคะ Hot Pepper Beauty มานะคะ เราก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปร้านทำผมกันค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะทำที่ร้านพรีเซนต์ค่ะ ร้านนี้นะคะก็น่าจะราคาถูกที่สุดในโตเกียวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ มาดูผมตอนที่ยังไม่ได้ยืดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะหย่อยๆข้างบนนะคะ ก็คือตอนนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องยืดนะคะ ได้เข้ามานั่งแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Mama ได้ส่วนลดมาจาก Hot Pepper Beauty นะคะ ได้ทั้งยืดนะคะ เราก็ตัดแล้วก็ทำทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็สระผมนะคะ ในราคา 7,590 เยนนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผมก็จะเป็นหย่อยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มลงน้ำยายืดผมแล้วนะคะ ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงเลยค่ะกว่าจะเสร็จนะคะ นานมากๆเลยค่ะ แอบเมื่อยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ก็ถือว่าตรงในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าพอใจนะคะ กับราคานี้ที่จ่ายไปนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ